สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีบทความมาฝากกันเช่นเคยนะคะ จะให้ข้อคิดอะไรบ้าง ลองมารับฟังกันดูนะคะ ใครๆก็อยากอยู่ในสังคมแบบนี้ สังคมที่ใช้ตรรกะมากกว่าความรู้สึก รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีที่การกระทำ โดยไม่มองว่าใครเป็นผู้กระทำ สังคมที่ผู้คนรู้หน้าที่โดยไม่ต้องมีข้อถกเถียงเรื่องกฎหมาย หรือมีข้อแก้ไขซ้ำๆซากๆ สังคมที่เน้นให้โอกาสคนมากกว่าให้เงิน สังคมที่มุ่งแก้ปัญหาที่สาเหตุแบบยั่งยืน ไม่ใช่เกิดอะไรขึ้น ก็อ้าว พวกเรามาบริจาคกันเถอะ สังคมที่บริหารทรัพยากรด้วยศักยภาพคน ไม่ใช่เอาแต่พึ่งคนรวยมาช่วยคนจน หรือทำนาบนหลังคนแล้วรวยเฉพาะกลุ่ม สังคมที่สนใจความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาว่าทำไมบางโรงเรียนครูคนเดียวต้องสอนทุกวิชามากกว่ามาด่ากันเรื่องทรงผมและเครื่องแต่งกายของเด็กนักเรียน สังคมที่ไม่ตั้งค่ามาตรฐานเป็นแพทเทิร์นว่าคนเราเกิดมาต้องเรียนเก่ง ทำงานสูง แต่งงานดี มีลูกทันใช้ รอให้ลูกเลี้ยงตอนแก่ หรือรอมรดกจากพ่อแม่ที่จะเสียชีวิต สังคมที่ยอมรับความแตกต่างทางเพศ ทางกายภาพรสนิยม แต่ก็มีวุฒิภาวะและรู้กาลเทศะมากพอ สังคมที่ยุติธรรมไม่ส่งเสริมคนให้ดราม่าหรือตกเป็นเหยื่อเพื่อผลประโยชน์ต่อตนเองและคนอื่น สังคมที่คนเคารพสิทธิตัวเองมากพอ พอที่จะเคารพสิทธิผู้อื่นในทำนองเดียวกัน สังคมที่ใช้สื่อโซเชียลแบ่งปันความรู้ ไม่ใช่สร้างความเกลียดชัง เน้นยอดวิว เรียกยอดไลค์ ก็จบไปแล้วนะคะ กับบทความที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกคนพอจะได้ข้อคิดอะไรบ้าง ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ